สิบห้า บทเรียนธุรกิจของอีลอน มัสก์สุดยอดอัจฉริยะเจ้าพ่อนักคิดแห่งนวัตกรรมบ้าระห่ำของโลก ไม่ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นจุดสนใจของชาวโลกไปหมดสำหรับอีลอน มัสก์เจ้าพ่อนักคิดแห่งนวัตกรรมความบ้าระห่ำที่ชาวโลกยกย่องให้เขาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกในอนาคต ซึ่งอีลอน มัสก์คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและก็เป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ สาม บริษัทก็คือบริษัท PayPal ที่เป็นตัวกลางในการจ่ายและรับเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ต บริษัท SpaceX ที่สามารถส่งจรวดขึ้นไปในอวกาศ และบริษัท Tesla Motor ซึ่งผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในสหรัฐอเมริกา และอาจจะพลิกโฉมวงการรถยนต์ของโลกได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าด้วย และด้วยและด้วยก็บุคลิกที่โดดเด่นของเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Iron Man ได้นำไปสร้างเป็นบุคลิกของโทนี่ สตาร์ค พระเอกชื่อดังของเรื่อง ไม่น่าเชื่อว่าอีลอน มัสก์จะกลายเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่วัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น ซึ่งทุกวันนี้เขาก็ครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่ากว่า สิบสี่จุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ อีลอน มัสก์เกิดในประเทศแอฟริกาใต้เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เขาเป็นลูกครึ่งแคนาดาอเมริกันแอฟริกาใต้ ด้วยความที่พ่อของเขาเป็นวิศวกร จึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้อีลอน มัสก์เริ่มสนใจเรื่องของเทคโนโลยี นอกจากนี้เขายังเป็นหนอนหนังสือตัวยงมาตั้งแต่เด็กๆ บวกกับความหลงใหลในเรื่องของอวกาศเป็นพิเศษ ความอัจฉริยะเริ่มฉายแวว เมื่ออีลอน มัสก์วัยเพียงแค่ สิบสอง ปี เขาก็ได้เขียนโค้ดวิดีโอเกมอวกาศ และก็ขายให้กับนิตยสารคอมพิวเตอร์ในราคา ห้าร้อย เหรียญ ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้สวยหรูนัก เพราะเขาเติบโตมากับพ่อที่มีอารมณ์รุนแรง และก็ชอบใช้กำลัง และอีลอน มัสก์เองก็ยังเคยถูกรังแกที่โรงเรียนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลอีกด้วย เขาเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และคิดว่าอนาคตของคุณกำลังจะไปได้สวย วันนั้นคือวันที่ดีมาก แต่ถ้าเริ่มต้นไม่ดีย่อมแปลว่าวันนั้นทั้งวันไม่ใช่วันที่ดี หลังจากจบปริญญาตรีสองใบในสาขาเศรษฐศาสตร์และฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย อีลอน มัสก์ก็ได้เรียนต่อในสาขาฟิสิกส์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แคลิฟอร์เนีย แต่เขาก็ตัดสินใจลาออกหลังเรียนได้เพียงแค่สองวัน เพราะไม่ต้องการเสียเวลาในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตัวเอง ซึ่งในยุคนั้นเป็นช่วงที่ธุรกิจอินเทอร์เน็ตกำลังบูม เขาก็ได้เปิดบริษัทแรกในชื่อว่า ซิป ทู Corporation ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่คล้ายๆกับ Google Map ที่ผสมผสานกับ Yellow Page มันเป็นแหล่งจัดหาข้อมูลออนไลน์เวอร์ชันใหม่ให้กับนิวยอร์ก ให้กับ New York Times และก็ ก่อนที่ จะมีบริษัทขอซื้อเออจะมีบริษัทอื่นขอซื้อไปด้วยมูลค่าประมาณสามร้อยกว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยที่อีลอน มัสก์มีส่วนแบ่งประมาณยี่สิบสองล้านเหรียญทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีด้วยวัยเพียงยี่สิบแปดปี และในต่อมา ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อีลอน มัสก์ก็ได้เปิดบริษัทที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ดอท คอม เป็นธนาคารออนไลน์ซึ่งเขาได้สร้างความน่าเชื่อถือด้วยวิธีการสร้างการรักษาความปลอดภัยในการโอนเงินผ่านที่อยู่อีเมลของผู้รับ ต่อมาในปี สองพัน เขาก็ได้ซื้อบริษัท เอ่อ เขาก็ได้ซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Confinity ซึ่งได้เริ่มหาวิธีการโอนเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า PayPal ทำให้เขาทิ้งธนาคารออนไลน์แบบดั้งเดิม และก็เปลี่ยนชื่อจาก เอ็กซ์ ดอท คอม เป็น PayPal ที่มุ่งความสนใจกับการ กับการที่เป็นผู้ให้บริการในการจ่ายโอนเงินทั่วโลก และในปี สองพันสอง eBay ก็ได้เข้าซื้อ PayPal เป็นจำนวนเงิน หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญ ซึ่งเขาทำเงินได้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐจากการปันผลหุ้นของ eBay หลังจากนั้นเขาจึง หันมาทุ่มเวลาในการทำตามความฝันและก็เตรียมในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกใบนี้ด้วยการสร้างบริษัท SpaceX ในปี สองพันสอง พร้อมกับความคิดที่บ้าบิ่นและก็ก้าวกระโดดของเขา คือการ ทำโครงการอพยพคนไปอยู่ดาวอังคาร เพื่อสร้างอาณาจักรมนุษย์บนดาวอังคารภายใน สิบถึงยี่สิบ ปี ซึ่งเขาอยากให้มีประชากรอาศัยอยู่และก็ได้นำระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไประเบิดที่ดาวอังคาร เพื่อสร้างสภาวะโลกร้อน โดยอยู่ในช่วงศึกษาภาวะกรีนเฮาส์บนดาวอังคาร เขามีความฝันว่าวันหนึ่งเขาจะมีธุรกิจท่องเที่ยวระหว่างดวงดาว ต่อมาอีลอน มัสก์ก็ได้เปิดบริษัท Tesla Motor เพื่อผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และก็ได้สร้างรถยนต์ซีดานไฟฟ้า สี่ ประตู ที่สามารถขับไปได้ในระยะไกลโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน วิธีการประกอบรถยนต์ก็จะใช้หุ่นยนต์เป็นส่วนใหญ่ และคาดว่าพลังงานไฟฟ้าจะเป็นพลังงานหลักของระบบขนส่งในอนาคต ซึ่งอีลอน มัสก์ยังเสนอแนวคิดว่ารถยนต์ในอนาคตหากใช้คอมพิวเตอร์ขับจะมีความปลอดภัยมากกว่า ซึ่งแนวคิดนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา อีลอน มัสก์ยังมีการวางแผนที่จะผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนพลังงานแสงอาทิตย์ในอนาคตอีกด้วย แต่ความต้องการที่จะพัฒนาพลังงานสะอาดของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะเขาเตรียมเข้าสู่การสร้างโครงการ Solar City เพื่อให้เป็นเมืองพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งทุกบ้านจะสามารถใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์โดยไม่ต้องพึ่งพาพลังงานอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีโครงการสุดไฮเทคอย่าง ไฮเปอร์ลูป ก็เป็นการสร้างระบบการขนส่งความเร็ว เก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการออกแบบ ออกแบบให้เป็นท่อเชื่อมระหว่างซานฟรานซิสโกกับลอสแอนเจลิส จากเดิมที่ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมง ให้เหลือเพียง สามสิบห้า นาที ตู้โดยสารหนึ่งตู้จะออกจะออกจากสถานีทุกๆ สามสิบ วินาที โดยใช้หลักการ ในการใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์เป็นตัวขับเคลื่อน ปัจจุบันบริษัทเทสลากำลังผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นโมเดล สาม ราคาเบาๆอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเทสลาก็มีขนาดของ Market Cap ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ล้าน เอ่อ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่ สามหมื่น อ่า ใน แล้วก็เขาก็กำลังจะสร้างโรงงานในการผลิตแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากผู้คนจะยกให้อีลอน มัสก์คือไอรอนแมนที่มีชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว เขายังถูกขนานนามว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์คนถัดไปอีกด้วย นี่คือประวัติของอีลอน มัสก์ ก็คือแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนอย่างเขาอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งความคิดก็สุดโต่งมาก สุดๆขนาดนี้น้อยมากที่จะเป็นนักคิดได้ แต่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในตัวของอีลอน มัสก์ สิบห้า แนวคิดของอีลอน มัสก์ อัจฉริยะเจ้าแห่งนักคิดผู้สร้างนวัตกรรมระดับโลก ข้อแรกคือมองการไกล มองไกลนอกเหนือจากความฝันของตัวเอง นอกเหนือไปจากการสร้างความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้ว อีลอน มัสก์ยังจะมองการไกลและก็สร้างสิ่งที่คนอื่นคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ โดยจะต้องทำให้สำเร็จด้วยเทคโนโลยี และเขาก็ยังมีวิสัยทัศน์กว้างไกล มองโลกในระยะยาว ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการคิดเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนร่วมโลก จากแนวคิดนี้ทำให้ชื่อของอีลอน มัสก์มีความโดดเด่นและก็ถูกจับตามองจากคนทั่วทั้งโลก แนวคิดที่สองคือคิดเสมอว่าต้องการอะไรในชีวิต เขามักจะคิดเสมอว่าอะไรบ้างที่จะกระทบต่ออนาคตของมนุษยชาติมากที่สุด ซึ่งสิ่งที่เขาคิดได้ก็คืออินเทอร์เน็ต พลังงานทดแทน การท่องอวกาศ และก็การอาศัยอยู่บนดวงดาวดวงอื่นๆ สมองกลอัจฉริยะและการเขียนพันธุกรรมของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ สำหรับอีลอน มัสก์ความคิดในตอนนี้ก็คือจะให้ความสนใจในเรื่องของพลังงานและอินเทอร์เน็ตมากกว่า ส่วนเรื่องอื่นๆอาจจะดูเกินกำลังไปสำหรับเขาในตอนนั้น สาม ก็คือมุ่งมั่นเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แม้ว่าอีลอน มัสก์จะเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ตาม แทนที่เขาจะเลือกใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่เขากลับยังคงมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เขาจึงลงทุนด้วยเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อก่อตั้งบริษัท SpaceX โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มนุษย์เดินทางไปอวกาศ และขยายอาณานิคมบนดาวอังคาร สี่ ก็คือสร้างพลังงานทดแทนก่อนที่น้ำจะท่วมโลก อีลอน มัสก์ให้ความสนใจกับเรื่องของพลังงานทดแทน เพราะหากใช้พลังงานปิโตรเลียมต่อไป ก็จะทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ห้า องศา และจะส่งผลให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้น น้ำจะท่วมทวีปทางตอนเหนือของโลก ทำให้เขานึกถึงการใช้พลังงานทดแทน และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ เขาลงทุนกับเงินส่วนตัวของเขาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ในบริษัทเทสลา เพื่อก่อตั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรมรถยนต์ โดยการสร้างรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ทำให้โลกได้ใช้พลังงานได้อย่างยั่งยืน ทั้งๆที่รู้ว่าไม่เคยมีบริษัทไหนที่ก่อตั้งบริษัทรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าสำเร็จมาก่อน ข้อ ห้า ความสำเร็จสร้างขึ้นเองได้ เขามักจะบอกว่าความสำเร็จไม่มีวันได้มาง่ายๆ หากไม่ได้ลงมือทำ จะมีสักกี่คนที่สามารถสร้างบริษัทสตาร์ทอัพได้หลายแห่ง และประสบความสำเร็จทุกครั้ง จะมีสักกี่คนที่สามารถสร้างบริษัทจรวดที่องค์การ นาซา สนใจที่จะร่วมธุรกิจด้วย และจะมีสักกี่คนที่พร้อมที่จะเป็นศัตรูกับบริษัทรถยนต์น้ำมัน รวมทั้งบริษัทปิโตรเลียมทั้งโลก ด้วยการสร้างรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ทั้งหมดที่ว่ามานั้นเกิดขึ้นเพราะความคิดของอีลอน มัสก์ทุกอย่าง ทุกอย่างมันจะต้องทำได้สำเร็จ หากมีการลงมือทำ ข้อ หก กล้าที่จะเสี่ยง เพราะถ้าหากสำเร็จแล้วมันต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอน เขาจะมีมุมมองของความคิดที่กว้างไกลกว่าคนทั่วไป และกล้าที่จะกำหนดเป้าหมายที่คาดว่าจะสำเร็จในอนาคต แม้หลายคนจะบอกมัน จะบอกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่อีลอน มัสก์กล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งที่เขาคิดว่ามันทำได้ มันสำเร็จได้ และมันก็จะคุ้มค่า ในวัยหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน ซึ่งอาจจะยังไม่มีภาระมากมาย ควรมีความกล้าที่จะฝัน และเสี่ยงทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งความลับในการสร้างสรรค์นวัตกรรมของเขาก็คือความกระตือรือร้นนั่นเอง ข้อ เจ็ด ต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เพราะเขามีความมุ่งมั่นต่อแนวคิด และโครงการที่จะทำทุกครั้ง ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ แม้ในอดีตที่ผ่านมา การทดสอบจรวดไปสู่อวกาศของเขาจะประสบความล้มเหลวหลายครั้ง ซึ่งมันก็คือการสูญเสียเงินจำนวนมหาศาล แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และก็ยังทำสิ่งที่ผิดพลาดให้กลับมาสำเร็จได้อีกครั้ง ข้อ แปด ต้องรักสิ่งที่ตัวเองทำ อีลอน มัสก์มักจะบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าจะมีกี่โครงการ มันก็คือสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ และที่สำคัญก็คือเราจะต้องรักในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะถ้าหากไม่รักก็คงไม่มีความสุข และไม่มีใจที่อยากจะทำ แต่ถ้ารักในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องคอยคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา และต้องไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ ให้คิดว่าเหมือนกับงานอดิเรกที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเบื่อ เขาเปรียบว่านักกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จ นั่นแสดงว่าพวกเขาต้องชอบและก็รักกีฬานั้นๆ และคงไม่เบื่อที่จะฝึกซ้อมทุกวัน เพราะมีความอยากที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ และอีลอน มัสก์เขาก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ข้อ เก้า คัดเลือกคนเก่งๆให้มาร่วมงาน เขาจะให้ความสำคัญกับการทำงานทุกโครงการอย่างมาก และมักจะเลือกสรรคัดหาคนเก่งๆมาทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่สามารถแก้ปัญหาได้ รวมถึงการทำงานเป็นทีม และการดูแลรักษาบุคลากร เพราะเราจะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดในการให้ความสำคัญกับการบริหารคนในองค์กร ข้อ สิบ ต้องมั่นใจว่าสินค้าหรือบริการดีที่สุด อีลอน มัสก์บอกว่าไม่ว่าจะขายอะไรต้องให้มั่นใจว่าสินค้าหรือบริการของตัวเองดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับของคนอื่น ซึ่งจะทำให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ ที่จะทำให้งานทุกอย่างออกมาดีที่สุดและก็พร้อมที่สุด ข้อ สิบเอ็ด ต้องทำงานอย่างหนักและคิดเยอะๆตลอดเวลา อีลอน มัสก์บอกว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบปริญญาเอกในการที่จะเป็นผู้ริเริ่ม ซึ่งเขาและพี่ชายต้องทำงานหนักมากๆ ชนิดที่ว่า work super hard เลย เพราะว่าสมัยที่เริ่มก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ พวกเขาทำงานหนักมากตลอดเวลาที่ลืมตา ถ้าพักก็คือเวลานอนเท่านั้น ซึ่งเคล็ดลับในการทำงานของเขาให้ประสบความสำเร็จก็คือการทำงานเยอะๆ ข้อ สิบสอง ความล้มเหลวเป็นเหมือนกับตัวเลือก เขาบอกว่าความล้มเหลวถือเป็นหนึ่งในตัวเลือก หากคุณยังไม่เคยพลาด นั่นอาจจะแปลว่า คุณยังไม่เคยที่จะริเริ่มสร้างสิ่งใหม่ๆ ทำให้เขาสามารถหาสิ่งใหม่ๆ หาแนวคิดใหม่ๆ มาต่อยอดให้สำเร็จได้ ผู้คนนับไม่ถ้วนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกกับอีลอน มัสก์ว่า ไอเดียของเขาเป็นเรื่องที่ไร้สาระ และไม่มีทางสำเร็จ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจและก็ยังคงทำสิ่งต่างๆ ในแบบที่เขาต้องการ ข้อ สิบสาม จะต้องมีความกล้า บ้าบิ่น ที่จะเสี่ยง ต้องสามารถที่จะคิดในการออกแบบระดับระบบ ต้องคิดในการออกแบบระ ระดับระบบ พร้อมที่จะดึงเอาการออกแบบของเทคโนโลยีและธุรกิจเข้ามาในองค์กรรวม เพื่อผสมผสานในรูปแบบ ผสมผสานให้เป็นรูปแบบที่ตัวเองต้องการ ซึ่งน้อยคนที่จะสามารถทำได้ สิ่งสำคัญก็คือการรู้สึกโคตรมั่นใจ จะต้องมีความรู้สึกโคตรมั่นใจ ต้องมีความกล้า ต้องมีความบ้าบิ่นที่จะเสี่ยง เพราะมันก็เหมือนกับการเดิมพันชะตาชีวิตไว้กับงานทุกอย่างที่เสี่ยง แม้อาจจะต้องทำตามแบบนั้นหลายครั้งก็ตาม ข้อ สิบสี่ คิดตลอดว่าจะทำอย่างไร จึงจะค้นพบสิ่งใหม่ๆ เขาบอกว่าการมีกรอบสำหรับแนวคิดเป็นสิ่งที่ดี ปัญหาต่างๆจะต้อง จะต้องลงถึงจุดที่เป็นแก่นความจริง และก็ใช้เหตุผลก่อนที่จะเกิดปัญหา การลอกเลียนแบบในสิ่งที่คนอื่นทำ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อย สมองอาจจะไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไป แต่เมื่อคุณต้องการทำอะไรใหม่ๆ คุณจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องทำยังไง จึงจะทำให้เกิดการค้นพบ ซึ่งมันคือสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำ ข้อ สิบห้า ก็คืออันนี้สำคัญมาก ทุกวินาทีมีค่ามาก ทุกวินาทีมีค่าเสมอ อีลอน มัสก์ ถือว่า ถือว่าเขาเป็นหนอนหนังสือตัวยงเลยก็ว่าได้ เพราะเขาอ่านหนังสือมากพอๆกับ มากพอๆกับที่คนอื่นที่ชอบดูทีวีใน ในหนึ่งวันเนี่ย ทุกคนต่างก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ซึ่งคุณไม่สามารถขอเวลาเพิ่มได้ แม้แต่วินาทีเดียว แม้จะรู้แบบนั้นแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระ และก็ใช้เวลา และก็ใช้ชีวิตให้แบบเวลาผ่านไปวันๆ แต่ตัวอีลอน มัสก์เอง เขาต้องการใช้เวลาทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์ เพื่อคิดค้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การทำงาน การทำงานไม่ใช่มุ่งผลเฉพาะมูลค่าทางการเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นแนวคิดของการมองโลกที่เป็นข้อแตกต่างระหว่างนักธุรกิจธรรมดากับนักธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ซึ่งอีลอน มัสก์บอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ความกล้าคิด อยู่ที่ความกล้าฝันของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไฟฟ้า อย่างการผลิตรถพลังงานไฟฟ้า หรือว่าการเดินทางไปอวกาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็หาพบได้ยากใน ซี อี โอ บริษัทอื่นๆแน่นอน แต่อีลอน มัสก์เชื่อว่าตัวเขากำลังทำในสิ่งที่ดีและกำลังสร้างความแตกต่างในทางบวกให้กับโลกใบนี้ เป็นยังไงคะ ได้ฟังแนวคิดของอีลอน มัสก์แล้ว โอ้โห ต้องคารวะในความคิดและก็น้ำใจของเขาเนาะ ที่ไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองเป็นหลัก แต่มุ่งไปที่มวลมนุษยชาติ และก็เพื่อวิถีชีวิตที่ดีของเพื่อนมนุษย์ที่จะได้อยู่บนโลกใบนี้อย่างปลอดภัย และก็มีสันติสุขโดยการทำบางสิ่งบางอย่าง ณ ปัจจุบันนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยที่ไม่มีใครมาต้านได้ เพราะเขาได้ไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว เมย์ก็เชื่อนะคะว่า คุณสมบัติแบบนี้มีอยู่ในตัวคุณเองเช่นกัน ลองดูว่าคุณมีอะไรบ้างนะ แล้วก็พัฒนาข้อต่อไปให้มันมีจนครบ รับรองว่าคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน